สวัสดีครับน้องชาย
เอาเดี๋ยว
กาก้าแป๊ะมีนบุรี
ครับผม
ก็หลายคนน่าจะทราบข่าวของกาก้านะเมื่อช่วงที่ผ่านมา
ครับ
เป็นไงเรื่องราวตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเรื่องของคดีมันไปถึงไหนละ
คดีก็รอขึ้นศาล
อืม
อีกทีสิบหกครับ
สิบหก แล้วยังไงต่อ
ก็น่าจะจบครับ
น่าจะจบ
จบแล้ว
นะครับ
ครับ
คือประเด็นคือเราเราไปโดนโดนจับ ทำไม แต่ก็แต่ก็คดีก็เป็นไปตามขั้นตอน
ครับผม
ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้วกลับมาตั้งใจซ้อมเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คือพี่อยากจะให้กาก้าพูดอะไรกับกับนักมวยทั่วไปหน่อยถือว่าเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อคิดให้กับ ให้กับนักมวยทั่วไปคืออย่าไปยุ่งกับไอ้เรื่องพวกนี้
อ่า ใช่ครับผมอยากจะฝากบอกนักมวยทุกคนที่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งของแบบนี้นะครับอ่าไม่ดีหรอกครับ
อืม
ถ้าไม่โดนวันนี้ก็วันหน้าครับผม
ยังไงก็โดนอยู่แล้วนะ
ใช่ครับถึงจะแบบว่า
อืม
ยังไงคือยังไงตำรวจเขาก็รู้อยู่แล้วครับใช่ครับ
ครับผม อืมอืมอืม
คือเวลาโดนเข้าไปข้างในมันไม่สบายหรอกครับถึงจะเป็นนักมวยก็เถอะครับเข้าไปข้างในคนรู้จักเยอะอย่างผมเข้าไปข้างในคนรู้จักเยอะแต่มันก็ไม่ได้สบายอย่างที่เขาพูดกันหรอกครับ
อืม ครับ อืม อืมอืม อืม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 
ครับผม
ก็ถือว่าเราก็ลงผิดไปพักหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้กลับมาแล้ว
ครับผม
กลับไปอยู่ข้างเข้าไปอยู่ข้างในกี่วัน
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
เข้าไปซ้อมมวยให้พวกพี่พวกอะไรใช่
เอาเหรอ เออแต่รู้เลยว่าข้างในยังไงมันก็ไม่เหมือนข้างนอกอะนะใช่ไหม
ใช่ครับลำบากลำบากครับยิ่งยิ่งไม่มีไม่มียงไม่มีญาติไปนี่คือลำบากมากเลย
เออเออ อ่าอ่าอ่าแต่ว่าตอนนี้กาก้ากลับมาละกลับมาตั้งใจซ้อมเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
อ่าลูกพี่เราว่าไงบ้างลูกพี่แปะ
ก็ให้ซ้อมทำร่างกายรอป่าขึ้นรายการให้
อืมอืมอืมส่วนเรื่องคดีก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
วันที่สิบหกนี้ครับ
สิบหก
ครับผมก็น่าจะจบเรียบร้อยครับ
น่าจะจบ อืมเพราะว่าเราก็เออ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น
รับโทษไปแล้ว <laughs> ครับผม
รับโทษไปแล้วเออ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 
ครับ
อ่าพูดอะไรกับอ่าแฟนคลับหน่อยคือเรากลับมาแล้วพูดอะไรกับแฟนคลับขอโอกาสขอกำลังใจอีกครั้งหนึ่ง
ก็ ขอโอกาสแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาภาคนี้ผมจะทำให้ดีกว่าทุกๆไฟต์ครับผมขึ้นเวทีทุกครั้งผมเต็มที่เสมอครับ
อืมอืมอืมโอเคขอบคุณครับน้องชายเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณครับ ครับผม
โอเคสู้ๆครับ ไปกินข้าวข้าวข้างในมาอ้วนเลย สมบูรณ์เลย